สวัสดีค่ะ โพชิฟาร์มเมล่อน เมล่อนปลอดสารพิษ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านผือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตเมล่อนนะคะ อายุได้ 42 วันนะคะ นับจากวันที่เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้เป็นภาพของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราได้มีการตัดแต่งกิ่งใบนะคะ เพื่อทำความสะอาดบริเวณแถวโคนต้นเมลอนนะคะ ให้โปร่งโล่งค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ผ่านมา 7 วันค่ะ น้องเมลอนจะมีการเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะคะ ลูกจะขยายขึ้นมากน้อยแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ต้นเมลอนอายุได้ 42 วันค่ะ นับจากวันที่เราเพาะเมล็ดนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะพามาดูสุขภาพโดยรวมของต้นเมลอนนะคะ แล้วก็มาดูผลของเมลอนนะคะ ว่ามีการขยายใหญ่เพิ่มมากขึ้นน้อยแค่ไหนนะคะ เมื่อดูตามภาพนะคะ ก็จะเห็นว่าสุขภาพโดยรวมของต้นเมลอนถือว่าสุขภาพดีนะคะ สีสันสดใสมีออร่านะคะ มีความเขียวเข้มค่ะ บริเวณด้านบนหลังคามีความหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะจะพามาชมผลเมลอนค่ะ มีการขยายใหญ่เพิ่มมากขึ้นเป็น 3 เท่า เมื่อเปรียบเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะผลของเมลอนมีสีสันสดใสนะคะ เปล่งประกายนะคะ มีออร่า มีสุขภาพดีค่ะ ผิวพรรณข้างนอกดูสดใสค่ะ มีสีเขียวอ่อนๆนะคะ ขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือค่ะ สำหรับสายพันธุ์นะคะ ที่ทางฟาร์มนำมาปลูกนะคะ เป็นสายพันธุ์ฮามิกัวค่ะ เปลือกข้างนอกจะเป็นสีทองนะคะ เนื้อข้างในจะเป็นสีส้มค่ะ ทางฟาร์มมีกำหนดตัดจำหน่ายในวันที่ 27 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไปนะคะ ท่านไหน ที่ผ่านมาทางนี้นะคะ ก็สามารถแวะซื้อแวะชมได้เลยค่ะ ทางฟาร์มขายไม่แพงค่ะ กิโลกรัมละ 70 บาท ถึง 80 บาทเท่านั้นนะคะ ความหวานนะคะ ส่วนใหญ่ที่ทางฟาร์มขายจะอยู่ที่ประมาณ 16-17 บิกนะคะ ซึ่งเป็นระดับความหวานที่ลูกค้าพอใจนะคะ แล้วก็มักจะกลับมาซื้อซ้ำนะคะ ค่ะ วันนี้ทางฟาร์มก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้สัปดาห์หน้าจะมาทำคลิปให้ชมใหม่นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ